กุ๊กกราบสวัสดีคุณผู้ชมหนึ่งร้อยล้านคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม brawl stars นั่นเองนะครับซึ่งก็อยู่กับ brawler ที่มีชื่อว่าแฟรงค์ <laughs> แน่นอนว่า เจ้าตัวแฟรงค์เนี่ยผมก็บอกว่าจะเล่นเมื่อผมมีพลังเก้านั่นเองนะแน่นอนว่ามันก็พลังเก้าแล้วนะน่าเสียดายนะที่ผมหาพลังดวงดาวไม่เจอนั่นเองนะโอเคคลิปนี้เนี่ยไหนๆเราก็มาแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผมจะมาเล่นด่านศึกชิงบอลนั่นเองนะบอกเลยว่าเจ้าตัวแฟรงค์เนี่ยเป็นตัวที่ผมเล่นน้อยมากนะอาจจะกากหรือว่าแพ้เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะไป โอเคครับมา ออกซ้ายดีกว่าผมมารอบเนี้ยอืมน่าจะเล่นง่ายอยู่มั้ง เอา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 โดนสตันอุ้ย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 อ่าเรียบร้อยครับ เออสวยสวยสวยเอาละผมมีทำไมตายละบอกเลย งานนี้มันแน่นๆนะดันเลยเพื่อนดันเลยดันเลยไม่ต้องกลัวมีพี่อยู่ทั้งคน ไม่จำเป็นต้อง กลัวอะไรครับอืมอืมอืม ไม่จำเป็นต้องกลัวเออมันไม่แตกวะโอ้แม่งมีตัว support ดีว่ะโอ้เออผมลืมไปว่ะอืมผมมีอันนี้อยู่นี่ว่ะเครื่องป้องกันน่ะ ป้องกันการอันนี้ อะไรเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งไวกว่าผมว่ะ เออมาดิมาดิไวกว่าแล้วไงอ่ะเลือดเยอะกว่าเนาะ <laughs> โอเคชนะครับเกมแรกอย่างชิวอ่ะ เอาละครับเกมที่สองนะ มา แน่นอนว่าผมจะออกซ้ายตามเดิมนะ ลายเดิมเลย ชึบอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอเอ็มว่ะน้องเอ็ม น้องเอ็มแรงจัด แรงแล้วไงอ่ะ แรงแล้วไงอ่ะเอาดักเอ็มไว้ก่อนเลยครับ มา รอเพื่อนเอาลูกบอลมานะ ต้องไว้ใจเพื่อนนิดหน่อยนะ <laughs> อืมนิดหน่อยนะไม่ต้องไว้ใจสุดหรอก <laughs> เอ้ยแตกเออสวยสองต่อหนึ่ง เออยิงไปยิงนัดเดียวดีอือหือคมจัดว่ะ มันต้องอย่างนี้ดิวะทีมอ่ะ โอเค เอาโดนกูเฉย มึงยิงไงเนี่ยโดนกูเฉยเนี่ย นี่ไง นี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบแตก โอเคได้บอลแล้วครับ อะไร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  อะไรส่งส่งกลับไปครับเอ้ยอย่าเพิ่งเตือนดิเออวายคนกำลังเล่นเกมอยู่ เปิดมึงก่อนเลยคนแรกนี่ไงลี่ไงเซ็ตเซ็ตส่งมา ดักก่อนดักก่อน นี่ไงครับนี่ไงครับ โอเคยิงอือหือไอ้เหี้ยกูไม่น่ายิงเลยกดผิดพลาดนะ โอ้ เอาส่งไป โอเคครับโอเคครับหลบมาหลบยังสวยหลบยังสวยหลบยังสวยอืม อืม แตกไปอีกอืม แตกไปแตกไป อืมสามเมตร ไม่โดน ส่งมาดิส่งมาดิเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงมันดิเออนั่นแหละยิงมันเออยิงมันดิก่อนที่มันจะฆ่ากูเนี่ยโอ้ เออ เรียบร้อยแตกไปอืม นี่ไงนี่ไงแตกไปอือเหลือตัวเดียวเอาดิเออสวย เอาดิโอ้โหคุมเกมได้อยู่แล้วเนี่ย แต่ยิงไม่ได้เนี่ย โอเค ดันมาครับอุ้ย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 อู้เอาโดนกูโดนกู อุ้ยอุ้ยมาได้ลูกบอลแล้วครับ อุ้ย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 อืมแตกไปเวนนี่ซ่าเหรอ อืม ซ่าไม่เรียกที่ โอเคครับรอ รอ รอดันเข้าไป ตับ ส่ง ส่งไปทางไหนของกูวะเนี่ยโอ้ โอ้โหเอายิงไปยิงเลยเพื่อนเชื่อกูยิงยิง เออมึงต้องเชื่อลูกพี่ดิวะเอออืมชนะอีกแล้วอ่ะ <laughs> สองเกมรวดเลยว่ะ <coughs> เอาละครับเกมที่สามนะเอ้า ตัวเดิมอีกแล้วเหรอวะฮะนี่เนี่ยไอ้ซ้ายมือเนี่ยตัวเดิมนะ ไอ้ ไพเพอร์เนี่ย เตะทิ้งไปก่อนครับขั้นแรกเออเอออืมอีกทีเดียวเองเสียดายว่ะ เออสวยสวย ยายมันยิงโอ้โห ทะลุว่ะเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้ผมจะออกขวานะ โอเค มาดี อืม อืม อืมมึงคุยอะไรฮะทำซ่ากับกูเหรอฮะมึงทำซ่ากับใครฮะอืมอืม โอเคครับ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำลายบ้านมันก่อนขอทำลายบ้านมันก่อนโอ้มีอีกอัน มึงมามึงมากูทำลายให้หมดเลยเออ เดี๋ยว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 กูอยู่ไหนวะเนี่ยเออหาตัวเองไม่เจอว่ะอ๋อเข้าเฮ้ย เช็ดลู เช็ดลูอู้ช็อตเมื่อกี้สวยป่ะ ชอบชอบ ชอบ ชอบใจชอบใจเออเออเออโอ้ถ้าไม่ตายกูหาย โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งยิงวะหนุ่ม อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอะไรฮะอะไรฮะอะไรฮะ เออเออโอ้ ใจเย็นกันไว้เพื่อนกันไว้ อืมเรารู้นายทำได้เออนั่นแหละกันไว้มา เออลูกบอลอยู่ไหนวะ อ้าวไอ้แฟงมึงเอาลูกบอลมาอีกแล้วเหรอเออเออเออ เออเออเออโอ้ยว้าโอ้ ไอ้เหี้ยกูโดนทุกชุดเลยโอ้ โอ้หนักหนักหนาเอ้ยอย่าอย่าโอ้ แม่ โอ้ โอ้โหแพ้ว่ะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวแฟรงค์เนี่ย บอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเอ่อยังไงดีอะ มีประโยชน์อยู่นะแต่ ผมแนะนำว่าเล่นเป็นทีมจะดีกว่านะ ปัญหาอย่างเดียวก็คือผมไม่มีทีมนะ <laughs> โอเคปิดคลิปเพียงแค่นี้ละกันนะอืม